Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง Marketing หรือว่าวิวัฒนาการของ Marketing Tools กันอันนี้เป็น หัวข้อที่อาจจะเฉพาะเจาะจงลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ชวนคุยอย่างนี้ครับ คือ ตั้งแต่แบบ 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนาะผมก็ทำ Marketing มา10 กว่าปีเนี่ยนะฮะรู้สึกว่า 10 กว่าปีผ่านมาเนี่ยคำว่า Marketing และงานเนื้องานของ Marketing มันเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆนะฮะ ถ้าย้อนหลังกลับไปช่วงผมทำงานช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Marketing 3.0 นะครับอันนั้นเป็นหนังสือ เรียกว่าคนอยู่สาย Marketing น่าจะเคยอ่านเกือบทุกคนนะฮะของอาจารย์ Philip Kotler นะฮะก็การตลาด 3.0 ตอนนั้นเนี่ยคือหลักๆเขาก็พูดประมาณว่าเนี่ยเราได้ผ่านยุคที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสินค้าแล้วก็ลูกค้าแบบเฉพาะเจาะจงมาแล้วนะครับเรากำลังเปลี่ยนจุดโฟกัสไปใหม่ก็คือจุดโฟกัสใหม่ของเราก็คือการโฟกัสที่มนุษย์นั่นเองนะครับในยุค Marketing 3.0 เนี่ย brand เนี่ยจะสนใจพวกเรื่องของ brand Identity มากๆเลยนะฮะ มันเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนเหมือนอยากซื้อสินค้านะครับอารมณ์ประมาณว่า brand ต้องมีจิตวิญญาณนะ ต้อง มีเรื่องที่แบบเหนือกว่าเรื่องแค่เหตุผล กับแค่ว่าแบบเพราะว่าของนี่มันสวยดีถึงจะซื้อมันไม่ใช่แค่นั้นมันจะต้องมีประมาณแบบ brand identity integrity brand image นะฮะ อย่างเช่นการเป็น brand ที่ดีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยนะครับก็จะมี ตัวตนการสร้างเราจะเห็นโครงสร้าง structure ของโฆษณาในยุคนั้นมันจะเป็นอะไรแบบนี้เยอะซึ่งมันก็สะท้อนวิธีคิดของเรื่อง brand ได้เหมือนกันว่าเขาอยากพูดอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นช่วงที่โซเชียลมีเดียก็ค่อยๆเพิ่มบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆยุค10กว่าปีก่อนเนี่ย เวลาซื้อสื่อนี่เรางบโซเชียลมีเดียนิดเดียวนะฮะตอนนั้นก็สื่อหลักๆก็คืออยู่ที่ทีวีพอมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเข้าสู่ยุค 4.0 นะฮะก็ Marketing 4.0 เนี่ยก็เข้ามาในยุคของเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานนะครับเครื่องไม้เครื่องมือทางการตลาดก็อัปเดตมากขึ้นนะฮะ สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยก็คือว่าคราวนี้เนี่ยนักการตลาดเอ่ยอะไรเอ่ยหรือว่า brand เอ่ยเนี่ย สามารถที่จะใช้พวก Digital Tools เนี่ยสื่อสารกับผู้บริโภคได้ตรงมากขึ้นนะครับ ก็เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นการเคลื่อนที่สำคัญแล้วกันเข้าสู่ตลาด Marketing 4.0 นะครับ พอพูดถึงเครื่องมือในยุคนั้นเนี่ยนะฮะหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังมากนะฮะก็คือ พวกแชทแอปพลิเคชันนะครับเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะจาก 3.0 มา 4.0 เนี่ย หนึ่งในเครื่องมือที่ผมคิดว่าเปลี่ยนในช่วงยุคนั้นเนี่ยก็คือการมาถึงของ Line นะฮะ ในช่วงเวลาประมาณสัก10 ปีเนี่ย Line ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มีบทบาทมากเลยในการทำเรื่องของนวัตกรรมการตลาดนะครับในประเทศไทย รวมถึงการทำ Digital Transformation ต่างๆด้วยทีนี้การทำพวกนี้เนี่ย มันทำให้วิธีคิดเรื่องของการทำการตลาดเนี่ยเปลี่ยนเยอะนะฮะ คือจริง Line เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่แชทแอปนะเขาก็มี อีกหลายอย่างนะครับ แต่ว่าจุดสำคัญเริ่มต้นของ Line เลยเนี่ยคือจำนวนคนนะฮะประชากรผู้ใช้ Line เนี่ยเยอะมากนะฮะประมาณ 49 ล้านรายแล้วนะฮะประมาณ 2 ใน 3 ของประชากรประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยตระกูลพวก chat commerce อะไรพวกนี้เนี่ย ก็แน่นอนต้องแข็งแกร่งแล้วด้วย base ของลูกค้าที่ใหญ่นะครับ ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากการแชทที่เราใช้กันอยู่ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ย Line ในฐานะแพลตฟอร์มเนี่ยมี Marketing Tools ที่ตอบโจทย์อะไรบ้างนะจริงๆมันก็มีอีกหลายอันนะครับถ้าย้อนกลับไปดูประวัติของ Line เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงปี 2011 นะครับซึ่งเป็นช่วงที่ Line เนี่ยได้ถูกพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็คนก็มาใช้เริ่มค่อยๆเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับหนึ่งในลูกเล่นสำคัญเลยของ Line ตอนนั้นนะคือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นอีก feel หนึ่งกับตอนนี้นะฮะตอนนั้นนี่มันแบบมันเป็นของที่แบบฮิตมากคือตอนนี้คนก็ยังใช้สติกเกอร์อยู่แล้วผมคิดว่ามันก็เป็น tool ที่สำคัญมากแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยสติกเกอร์ Line เป็นอะไรที่ใหม่มากนะครับแล้วก็เกิดความนิยมอย่างมากนะฮะหลังจากนั้นก็ เติบโตอย่างรวดเร็วนะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเรานะฮะ ก่อนจะตามมาด้วย Line Official Account นะฮะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือการตลาดสำคัญเพราะว่าอันนี้มันเป็นของที่ brand ใช้ นะครับแล้วก็ Line ก็ไม่ได้เป็นแค่แอปพลิเคชันแบบแชทแล้วคราวนี้ก็มี Line TV Line Today Line Man Line Shopping Line BK แล้วก็อีกหลากหลายอย่างนะครับที่เข้ามาเติมเต็ม ด้านธุรกิจออนไลน์ให้ครบวงจรและตอบโจทย์Life Infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการใช้ชีวิตของคนมากขึ้นนะ อย่างที่ผมเล่าไปตอนต้นเนี่ยนะครับตลอด 10 ปีมานี้เนี่ย Line ก็คือ เครื่องมือการทำการตลาดที่มีประสิทธิภาพมากนะฮะแล้วก็พอเป็น Marketing 4.0 ก็เปลี่ยนโฉม การตลาดไปเยอะนะครับทีนี้เนี่ยในยุค Marketing 4.0 ซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่ออีกนิดนึงเนี่ยนะฮะ บทบาทของ Line ใน 10 ปีนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ ในหนังสือ Marketing 4.0 ของ Philip Kotler เนี่ยได้พูดถึงการหลอมรวมการตลาดแบบดั้งเดิม สู่การตลาดในยุคดิจิทัลนะครับเอาไว้ในหลากหลายประเด็นนะฮะสิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเราวิเคราะห์แล้วเนี่ย Line ได้ออกแบบบริการและเครื่องมือต่างๆในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งช่วยพลิกโฉมการทำการตลาดในหลาย ๆ ส่วนนะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการพาเรื่องของการตลาดมาสู่ยุค 4.0 นะครับ อันดับแรกคือ เครื่องมือทางการตลาดจากเดิมที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับเราคุ้นเคยกับ 4P เนาะสมัยก่อนนู้นเนี่ยเราก็เรียนหนังสือมาเป็น 4P นะครับ แต่ว่ายุคนี้มันจะต้องมียุค 4.0 เนี่ยมันจะต้องมี 4C เข้ามาด้วยนะครับ 4C คือ co-creation นะครับการให้ผู้บริโภคเนี่ยมีส่วนช่วยหรือว่ามีส่วนร่วมในการพัฒนาสินค้านะครับ currency นะฮะการตั้งราคา แบบยืดหยุ่น นะฮะเหมือนกับค่าเงินที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ communal activation นะฮะการขยายพื้นที่การขายสินค้าจากหน้าร้านมาอยู่ออนไลน์ให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงร้านได้เร็วที่สุดนะครับ conversation นะฮะการพูดคุยระหว่าง brand กับลูกค้าโดยตรงนะครับเพื่อส่ง feedback ถามคำถาม อะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งอันนี้ลูกค้าให้ความสำคัญเยอะมาก ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Line ได้พัฒนาเครื่องมือที่สอดรับกับแนวคิด 4C นี้นะครับ โดยเฉพาะการสร้าง communal activation แล้วก็ conversation ให้กับกลุ่มธุรกิจองค์กรขนาดใหญ่นะครับ เช่น banking ในการสร้าง mobile banking นะฮะผ่าน Line แทนสาขาเงี้ยก็มีนะครับ กลุ่ม SME ที่มาเป็นช่องทางการซื้อขายแล้วก็สร้าง brand ในโลกดิจิทัลก็ใช้ Line เยอะนะครับ รวมไปถึงการทำ CRM นะฮะรักษาฐานลูกค้าในระยะยาวนะครับ จริงๆ ภาครัฐเองก็ใช้ Line นะฮะ เครื่องมือสำคัญสำคัญที่เราคุ้นเคยกันก็จะมี Line OA นะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักของการ สร้าง brand หรือสร้างธุรกิจในโลกออนไลน์มีฟีเจอร์ที่มันเหมาะกับการทำเรื่อง brand นะฮะเพราะก็ทำให้คนที่เข้ามาติดต่อเนี่ย รู้สึกมันใช้งานมันคล่องนะมันคล่องตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ทำเรื่องของ branding communication commerce ได้นะฮะ Line Ad Platform นะครับ Solution and Advertising บนแพลตฟอร์ม Line ที่ช่วยเสริม ความแข็งแกร่งของ Chat Commerce บน Line ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยความหลากหลายพื้นที่โฆษณานะคือมันมี Line Ecosystem เนี่ยมันมีพื้นที่โฆษณาหลากหลายนะครับก็ได้รับความนิยมในหมู่ brand นะครับแล้วก็ทำพวก targeting ได้ดีนะฮะสามารถที่จะกำหนดได้ว่าอยากจะ ได้กลุ่มนะแบบไหนเนี่ยมันซึ่งอันเนี้ยไอการทำให้ targeting ได้ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญของนักการตลาดอยู่แล้วนะครับ เครื่องมือต่อยอดสู่การทำ Chat Commerce บน Line ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะที่พัฒนามาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น My Shop My Restaurant รวมไปถึง My Customer นะครับที่มีกำหนดจะปล่อยภายในปี 2021 นี้นะฮะ จาก 4C เนี่ยก็มาสู่อีกกลยุทธ์หนึ่งที่สืบเนื่องกันนั่นคือ Omnichannel Strategy นะครับหรือว่ากลยุทธ์การร้อยเรียงช่องทางการสื่อสาร และช่องทางการขายทั้งหมดของ brand เข้าด้วยกันทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อสร้างประสบการณ์แบบไร้รอยต่อให้กับลูกค้านะครับ ในยุคนี้ลูกค้าต้องการการตอบสนองแบบทันทีนะทักแชทไปไม่ตอบ 5 นาที 10 นาทีคนไม่รอแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย brand ก็ต้องการเก็บข้อมูลลูกค้าด้วยนะครับเพื่อนำมาวิเคราะห์แล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับซึ่งเครื่องมือ Line Official Account เนี่ยก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่เอามาทำ Omnichannel ได้ดีนะฮะ โดยผลที่ Line OA เนี่ยสามารถเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพเป็นเพราะว่าการมีฟีเจอร์ แล้วก็เครื่องมือเสริมมากมายใครเล่นอยู่บ่อยๆก็น่าจะคุ้นกันดีนะครับซึ่งเราสามารถเลือกมาประยุกต์หรือ adapt ให้ใช้กับ Line OA ได้ตามวัตถุประสงค์ เช่น ฟีเจอร์ Chat Tag นะครับ Card Message Note Live ไปจนถึงเครื่องมือต่อยอด เสริมประสิทธิภาพกับ Line OA ว่าจะเป็น My Shop My Restaurant เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ Line ยังมีบริการอื่นๆใน Ecosystem ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Line OA เพื่อสร้างประสบการณ์ใช้งานที่ดีที่สุด ซึ่งสามารถสร้าง seamless customer experience ตามที่ Marketing 4.0 ได้กล่าวไว้ได้นะครับ เช่น การเชื่อมต่อกับระบบโฆษณา Line Ad Platform การเชื่อมต่อกับ Rabbit Line Pay การเชื่อมต่อกับแหล่งรวมสินค้าออนไลน์อย่างเช่น Line Shopping เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างการใช้ Line OA เป็นเครื่องมือของ brand นั้นมีมากมายนะครับ กลุ่ม Retail เนี่ยมี The Mall Central Big C Home Pro นะครับเคสของ Big C นี่เราเคยเชิญผู้บริหารมาสัมภาษณ์ด้วยนะครับ เป็นเคสที่สนุกมาก เหล่า retail เหล่านี้เนี่ยก็ปรับ brand ให้เชื่อมต่อกับลูกค้ารวมถึงเชื่อมต่อกับร้านค้าที่มีนะครับเพื่อนำเสนอให้กับลูกค้าได้ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์อย่าง The Mall เนี่ยก็ใช้ Line OA เพื่อเข้ามาช่วยทำเรื่องของ CRM แล้วก็ Big Data นะครับรวมไปถึงการใช้ฟังก์ชันเพิ่มเติมอย่างการสะสมแต้ม หรือการให้คูปองส่วนลดต่างๆ ซึ่งสะดวกและเป็นที่คุ้นเคยของผู้ใช้งาน Line อยู่แล้วนะครับ การใช้งาน Line OA ของ brand เหล่านี้ล้วนทำให้ brand สามารถเสนอสิทธิประโยชน์ต่างๆ ทั้งในด้านการซื้อสินค้าและบริการอื่นๆ ให้กับลูกค้าได้แบบ personalize แล้วก็ยังช่วยให้ brand สามารถวิเคราะห์และคาดการณ์ถึงการซื้อที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่สามารถเข้าไปกระตุ้นเพื่อให้เกิดการซื้อได้มากขึ้นด้วยนะครับนอกจากการเข้ามาเปลี่ยนยุคการตลาดเข้ามาเป็นยุคดิจิตอลมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ย Line ก็ยังมีก้าวต่อไปที่น่าจับตามอง อย่างการตั้งเป้าให้เป็นโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อการตอบสนองการดำเนินชีวิตในทุกมิตินะครับเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำธุรกิจในยุคดิจิทัลด้วยที่มันมีความหลากหลายและความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น journey ของลูกค้าก็ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสอดคล้องไปกับหนังสือเล่มล่าสุดของ Philip Kotler ก็คือ Marketing 5.0 นะครับ ที่บอกว่าการทำการตลาดในยุคต่อไปเนี่ยจะเน้นเรื่องของ data driven มากขึ้น แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้ data driven จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่า brand ไม่มี digital infrastructure digital ecosystem ที่ดีพอนะครับ และผมคิดว่า ก้าวที่ Line กำลังดำเนินต่อไปเนี่ยจะช่วยให้ brand เนี่ยสามารถยกระดับเรื่องพวก customer experience ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้ ควรศึกษาเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้มาก ๆ เลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้สามารถทำการตลาดได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าโลกของเราเนี่ยขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงทุกวันนะฮะ brand และองค์กรต่างๆ จึงต้องปรับตัวตามไปด้วย ไม่ใช่แค่การนำหลัก Marketing 3.0 4.0 5.0 เนี่ย เฉยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของบทบาทของเรื่องเทคโนโลยี และการผสานพวกนี้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคน ผมเชื่อว่าแพลตฟอร์มและบริการของ Line ที่ครบในทุกมิติของชีวิตจะมีส่วนอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงการตลาด ในยุคต่อๆไปด้วยเครื่องมือใหม่ๆ ที่เข้ามาเป็นกลยุทธ์สำหรับทุก brand อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียดลึกซึ้งเนี่ยผมคิดว่าลองศึกษาดูนะฮะแล้วคุณอาจจะค้นพบว่าเครื่องไม้เครื่องมือของ Line เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยพัฒนาธุรกิจของคุณยังไงได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ Line ประเทศไทยนะครับที่ให้การสนับสนุนพอดแคสต์ใน EP นี้เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว